สวัสดีครับ พบกับผมและรายการ Teachers Network หนึ่งในหลายรายการของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ รายการนี้จะเป็นสื่อกลางในการรวบรวมเอาเครือข่ายบุคลากรในแวดวงทางการศึกษา รวมถึงนำเสนอแบบแผนทางเครือข่ายที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นวันนี้ครับผมอยู่ที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยซอยเจริญกรุง ห้าสิบเจ็ด กรุงเทพมหานครนี่เองครับเขามีการอบรมเชิงปฏิบัติการ Social Network ซึ่งน่าสนใจมากครับเพราะคงจะมีพ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านที่ไม่รู้จัก Social Network หรือบางท่านไม่กล้าหรือใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นครับ มีแบบนี้อยู่จริงๆครับงั้นโครงการนี้จะสอนจะบอกอะไรบ้างกับพ่อแม่ผู้ปกครอง รวมถึงเครือข่ายที่นี่เข้มแข็งมากๆครับเขาทำได้อย่างไร เราจะไปหาคำตอบกันครับ โครงการในวันนี้นั้นเกิดขึ้นจากความร่วมมือที่เป็นเครือข่ายอย่างเข้มแข็งของผู้ปกครองและครูที่นี่ครับ ซึ่งเกิดขึ้นได้อย่างไรเราจะมาหาคำตอบกันกับ สาม ท่านครับ นั่งข้างๆผมท่านเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยคุณนงโพธิ์วงศ์ตระกูลครับ และถัดไปครับผู้อำนวยการสุปราณีไกรวัฒนุสรณ์ครับ
ดีค่ะ
และสุดท้ายครับประธานเครือข่ายผู้ปกครองครับคุณคำนวณพงศักดิ์ศรีครับ สวัสดีทั้งสามท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากให้พูดถึงโครงการในวันนี้ก่อนนะฮะ Social Network ที่เราสอนพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเล่าที่มาจุดเริ่มต้นให้ฟังครับผู้อำนวยการครับ
ค่ะ ก็คงต้องเรียนว่า เอ่อ เป็นความร่วมมือระหว่างเครือข่ายผู้ปกครองและโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยนะคะ
ครับ
เอ่อ เหตุเนื่องจากขณะเนี้ย เอ่อ นักเรียนให้ความสนใจกับการใช้ เอ่อ Social Network ค่อนข้างมาก
ครับ
ในขณะที่ท่านผู้ปกครองเนี่ย เอ่อ บางท่านยัง เอ่อ ไม่มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้นะคะ
ครับ
เราต้องการให้ผู้ปกครองเนี่ยรู้เท่าทัน
อืม
กับนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้คอยดูแลแล้วก็ป้องปราม
ครับ
เพราะว่าเราจะพบว่ามีพิษภัยจาก เอ่อ การออนไลน์เนี่ยค่อนข้างมากค่ะ
อืม ครับคือข้อดีก็มีเยอะแต่ข้อเสียถ้าใช้ไม่เป็นหรือบางทีรู้เท่าไม่ถึงการก็อาจจะเกิดโทษภัยได้นะฮะแล้ววันนี้มีผู้ปกครองมาร่วมงานกัน
เออจริงๆผู้ปกครองเนี่ยสมัครเข้าร่วมอบรมสามร้อยท่านแต่เราแบ่งเป็นสองรุ่นค่ะ
ครับผม อ๋อฮะ
รุ่นแรกวันนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นสัปดาห์หน้าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ อย่างการแจ้งข่าวไปยังผู้ปกครองด้วยกันนี่ทางประธานเครือข่ายนี่ใช้วิธีไหนยังไงฮะ
เออเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยนะคะอยู่สพฐเนี่ยนะคะก็มีกำหนดให้ต้องมีเครือข่ายผู้ปกครองประจำห้องเรียนอยู่แล้วห้องละห้าคน
ครับ ครับ
แล้วเราก็เพิ่งเลือกตั้งเสร็จไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะขณะที่เรามีประธานเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียนระดับชั้นเรียนระดับห้องเรียนระดับห้องเรียนห้องละห้าคนซึ่งในห้าคนเนี่ยเขาจะทำทำเนียบโรงเรียนก็จะมีทำทำเนียบให้ผู้ปกครองไปเขาจะมีรายชื่อของผู้ปกครองในห้องทั้งหมดแล้วก็ประธานในระดับห้องเรียนนะคะก็จะเป็นภาระว่าเอาชื่อเนี่ยสมมติลูกเขามีสามสิบห้าคนก็จะมีสามสิบห้าแผ่นที่ก็ต้องแจกให้ผู้ปกครองจะได้รู้ว่าลูกเรามีเพื่อนคนไหนชื่อติดต่อยังไงเผื่อลูกกลับบ้านเย็นโทรไปหาใครได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะ ครับ ครับ อ๋อ ครับ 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 อ๋อเหรอฮะแสดงว่าห้าคนแต่ละห้องนี่เป็นเหมือนคนที่ช่วยดูแลเป็นเครือข่ายอีกทีหนึ่งภายในห้องเรียน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะสมมติ
จะสอดส่องทั่วถึงไหมฮะ
เออเราเราพยายามให้ห้าคนสมมตินะห้าคนหนึ่งท่านเนี่ยดูแลผู้ปกครองกับนักเรียนสักแปดคน
ครับ ครับ
ดังนั้นห้าแปดก็สี่สิบก็จะได้สี่สิบคนเหมือนกับมันเป็นเครือข่ายกัน
ครับ มีอะไรก็แจ้งข่าวได้เลยอย่างโครงการ
ใช่ค่ะ
Social Network อันนี้ก็แจ้งข่าวไปใครอยากอบรมก็มาติดต่อมา
ใช่ค่ะ ค่ะเรามีพอมีประชุมตั้งแต่ครั้งแรกเราเริ่มมอบตัวนักเรียนนะคะทางโรงเรียนก็ช่วยกรุณาพิมพ์เอกสารแจกให้ผู้ปกครองที่สนใจก็เริ่มสมัครเริ่มสมัครตั้งแต่หนึ่งพฤษภารู้สึกว่าครั้งแรกที่เราเริ่มรับสมัครหนึ่งพฤษภาแล้วก็แล้วก็ย้ำมาเรื่อยๆตั้งแต่พอมีประชุมแต่ละครั้งก็จะจะเตือนผู้ปกครอง
อ๋อ ครับ อืม ครับ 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 อืมยังเครือข่ายแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยทางสมาคมผู้ปกครองและครูเนี่ยมีบทบาทช่วยเหลือตรงไหนยังไงเราไปสนับสนุนกันยังไงครับ
ก็เราเป็นฝ่ายหางบประมาณค่ะ
อ๋อเหรอฮะเขาอยากได้อะไรเราหามา
ค่ะ ค่ะ
กระเป๋าตังค์อยู่นี่นะฮะ
ก็สมาคมที่จะมีหน้าที่
<laughs> ครับ
หาหาเงินนะคะ
ครับ
ก็จะมีการเดินการกุศลปีละหนึ่งครั้ง
อ๋อ ฮะ
นะคะแล้วก็จะทอดผ้าป่าการ
ครับ
ศึกษา
ครับ
เวลาที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็
ครับ ฮะ ครับ
งานใหญ่ก็คืองานเทศมหาชาติของโรงเรียน
อืม
ซึ่ง ตรงนั้นจะได้เงินมาก
ครับ
ทางโรงเรียนก็สามารถที่จะใช้เงินนั้นมาเสริมสร้างแล้วก็พัฒนาโรงเรียน
ครับ นี่แสดงว่าทางสมาคมต้องจัดงานทุกปีปีละหลายๆครั้งเพื่อมีเงินให้ทางโรงเรียนนำมาใช้
จะตาม ตาม ตามความจำเป็นนะคะเพราะว่าเพราะว่างบประมาณที่ทางหลวงให้เนี่ยนะคะก็ก็เป็นส่วนที่มาเสริมบ้างเท่านั้นเองแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยจะขาด สิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่าง
อ๋อฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสมาคมกับเครือข่ายเนี่ยก็จะต้องจับมือกันต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าการจัดการแต่ละครั้งนี่เราก็ต้องอาศัยผู้ปกครอง
ครับ
แล้วก็มีผู้ประการและคุณทั้งหลาย
ครับ
แล้วทางเครือข่ายนี่ก็จะเป็นคนกระจายข่าวหรือ
อื ม
อบอกต่อว่าให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าเงินที่เราหามาเนี่ยทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่ใช่ว่าโรงเรียนเอามาใช้
ครับ ครับ
หาความสุขให้กับครูบาอาจารย์แต่ว่า
ครับ
เป็นเงินที่จะเอามา
อืม
ให้ลูกหลานของท่าน
อืมครับเป็นอย่างนี้นะ
ได้รับค่ะทุกทุกทุกบาททุกสตางค์จะตกกับเด็กหมดค่ะ
ได้รับ ครับผู้อำนวยการครับการทำงานร่วมกันสามฝ่ายแบบนี้ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยนะฮะซึ่งวันนี้โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยและสามท่านก็สตรีล้วนเลยนะฮะแต่ทำงานแน่นแฟ้นแล้วก็ประสานกันได้ดีแค่ไหนยังไงฮะ
ค่ะในในส่วนของโรงเรียนเราเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมนะคะทั้งสมาคมทั้งเครือข่ายจริงๆเรามีอีกหนึ่งองค์กรคือศรีสุริโยไทยสมาคม
ฮะ ครับ ครับ ครับ
หรือสมาคมศิษย์เก่านะคะ
อ๋อ
โรงเรียนเนี่ยก็จะนำนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขมาสู่การปฏิบัติ
ฮะ ครับ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณยกตัวอย่างเช่นขณะนี้ปัญหาที่เกิดทั้งประเทศเลยคือเราขาดครู
ครับ
นะคะเราจ้างคุณครูมาเป็นอัตราจ้างเนี่ยคุณครูก็จะอยู่กับเราช่วงระยะหนึ่งเมื่อสอบบรรจุได้ก็ก็จะไปสอบบรรจุ
ครับ ครับ
แล้วการที่ใช้เงินของราชการจ้างเนี่ยเราไม่สามารถขึ้นเงินเดือนให้คุณครูได้
ครับ
ทางสมาคมก็ช่วยสนับสนุนตรงส่วนนี้ที่จะเพิ่มให้กับคุณครูนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
ส่วนเครือข่ายนั้นทุกครั้งที่โรงเรียนมีกิจกรรมเครือข่ายก็จะเป็น
ครับ
เป็นแกนในการที่จะกระจายข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับผู้ปกครองทุกท่าน
อืม ครับ ครับ
กรณีที่ผู้ปกครองมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยอะไรกับโรงเรียนท่านประธานเครือข่ายตั้งแต่ระดับโรงเรียนระดับชั้นเรียนแล้วก็ระดับห้องเรียนก็จะเป็นผู้ประสานนะคะบางทีผู้ปกครองอาจจะได้ยินได้ฟังเรื่องอะไรมาเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจ
ครับ ครับ ฮะ อืม ครับ ครับ
ท่านประธานเครือข่ายแล้วก็ทีมงานของท่านก็จะเป็นคนกลางที่จะประชาสัมพันธ์
อ๋อ จะไม่ปล่อยให้มันค้างคามีปัญหาแล้วไม่เข้าใจกันอยู่นานแล้วการที่เราจะดึงผู้ปกครองมามีส่วนร่วมในเรื่องเทคโนโลยีคือบางครั้งเนี่ยพอดึงเข้ามาผู้ปกครองบางท่านอาจจะไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยรู้จักอาจจะกลัวไม่ค่อยอยากมามีปัญหาไหมครับคุณคำนวณครับ
มีมีปัญหาเหมือนกันค่ะ คือเราเราริเริ่มทำโครงการอบรมคอมพิวเตอร์ให้ผู้ปกครองอ่ะสามปีมาแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ปีแรกที่ที่ที่เราไปติดต่อผู้ปกครองว่าเราจะเปิดนะคะ เราประชาสัมพันธ์แล้วผู้ปกครองก็บอกว่าไม่มีความรู้พื้นฐานเลย
ครับ
แล้วก็เรียนไปก็ไม่รู้จะได้ไปใช้ทำอะไร
อ๋อ ครับ
ถามว่าคุณพ่อคุณแม่มีคอมพิวเตอร์ให้ลูกใช้ไหมเล่นที่บ้านไม่มี
ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากจะรู้เหรอว่าคุณแล้วลูกทำอะไรในคอมพิวเตอร์
เออ
แต่แรกคุณพ่อก็บอกไม่เอาละเดี๋ยวเรียนไปเดี๋ยวคุณพ่อลูกก็มาบ่นว่ามาแย่งเวลาใช้เปิดปิดก็ยังไม่เป็นทำเครื่องเขาเสียอีก
คือเหตุผลสารพัดที่จะไม่มา
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แต่พอหลังจากที่เราอบรมครั้งแรกด้วยความทุลักทุเลแล้ว
ครับ เข็นมาได้สักกี่คนฮะตอนนั้น
อ๋อครั้งแรกห้องละสามสิบคนก็โอ้โหหืดขึ้นคอเลยค่ะห้องละสามสิบคนตอนนั้นเราอบรมได้ทั้งหมดสิบรุ่น
ครับ โอ้โหฮะ ครับ ครับ
ก็ก็สามร้อยคนเหมือนกันค่ะ
ครับผม
แต่ว่า
ต้องสิบรุ่นถึงได้สามร้อยคน
ใช่ค่ะคุณคุณพ่อเอ่อเราจะแบ่งเป็นเช้าบ่ายเช้าบ่ายเสาร์อาทิตย์คุณครูที่นี่กับผู้อำนวยการที่นี่
ครับผม โหเหนื่อยเลยเนี่ย
สนับสนุนมาก เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ทั้งหมดหกสัปดาห์ไอ้สามสัปดาห์นี้คุณครูไม่ต้องไปไหนเลยเสาร์อาทิตย์เช้าบ่ายเช้าบ่ายอย่างเงี้ยนะคะพอต่อมาคุณพ่อคุณแม่เริ่มเห็นความตั้งใจจริงทั้งของ
<chuckles> ครับ ครับ อืม ครับ
ผู้ประสานงานทั้งหมดทั้งผู้ปกครองเครือข่ายทั้งคุณครูทั้งกับผู้บริหารเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็เขาก็พูดกันปากต่อปากว่าได้ประโยชน์จากการที่มาอบรมเนี่ยนะคะ
อืมอืม ครับ
ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแม้กระทั่งเอ่อแม้กระทั่งหน่วยงานภายนอกเนี่ยนะคะเขาก็ได้ยินชื่อเสียงของเราในการอบรมคอมพิวเตอร์
ครั้งต่อไปง่ายละ ครับ อ๋อ
เขาก็จะมาขอใช้สถานที่หรือขอให้ผู้ปกครองของเราอ่ะคือผู้ปกครองเราจะเชิญได้ง่ายถ้าไปอบรมคอมพิวเตอร์เทียบกับผู้ปกครองที่อื่นเนี่ยนะคะ
อ๋อเหรอฮะ ครับ ครับ
อย่างมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยก็มาขอใช้สถานที่ของเราปีหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็เพื่อใช้อบรมพอดีตอนนั้นเรามีห้องคอมพิวเตอร์ใหม่พอดีตอนนี้ปัจจุบันห้องหนึ่งได้ห้าสิบเครื่องแล้วก็มีทั้งหมดสี่ห้องค่ะ
อืม ครับ ครับก็เป็นเครือข่ายที่กว้างขึ้นนะฮะมีหน่วยงานภายนอกมีอะไรด้วยติดต่อกันประสานกันทั่วถึงไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทั่วถึงไหมคือในห้องเนี่ยพอเราแบ่งกันไปแล้วเนี่ยค่อนข้างทั่วถึงแล้วการที่จะเช็คว่าเครือข่ายผู้ปกครองทำงานได้ได้ผลหรือไม่เนี่ยนะคะต้องต้องเชิญทีมงานมาเที่ยวโรงเรียนเราอีกครั้งหนึ่งวันครอบครัวสตรีศรีสุริโยไทยนะคะ
ครับ ครับ อืม อ๋อเหมือนเป็นวันที่มากระชับความสัมพันธ์กันรู้จักกันอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนั้นเหมือนกับวันแสดงพลังของเครือข่ายผู้ปกครองเลยค่ะ
แสดงพลังนะ นะฮะฟังดูเครือข่ายที่นี่แน่นแฟ้นมากใช่ไหมครับผู้อำนวยการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่ละท่านทั้งคุณองคุณองโพธิ์คุณคำนวณก็ทำหน้าที่มาเป็นระยะเวลายาวนาน
นานค่ะ
ใช่ไหมฮะแน่นแฟ้นสนิทสนมกัน
ค่ะ
มากเลยนะฮะ
มากค่ะ
ทราบว่าผอ.เองก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วย
ค่ะ
โอ้โหนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันแต่จะทำไงให้เกิดสิ่งนี้ได้ในที่อื่นๆครับเผื่อ คุณคุณคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ที่โรงเรียนอื่นในภูมิภาคอื่นดูอยู่อยากให้เกิดสิ่งนี้ในโรงเรียนเนี่ย จุดสำคัญหัวใจสำคัญต้องเริ่มจากอะไรฮะ
ก็คงต้อง เอ่อ ยก เอ่อ เครดิตให้ท่านอดีตผู้บริหาร
ครับ
ของโรงเรียนสตรีศรีโยทัยทุกท่านนะคะ เอ่อ ทุกท่านเนี่ย เอ่อ พยายามที่จะพัฒนาโรงเรียนต่อยอดกันมาตลอดนะคะ
ครับ
เอ่อ เมื่อท่านผู้บริหารเนี่ย ทำงานต่อเนื่องกันมาเป็นอย่างดี แล้วก็เปิดใจที่จะรับสมาคม แล้วก็เครือข่ายผู้ปกครองที่จะเข้ามาทำงานร่วมกัน
ครับ
ตามที่เมื่อสักครู่นี้เรียนให้ทราบว่าเราบริหารอย่างมีส่วนร่วมนะคะ
ครับ
เอ่อ ไม่ว่าโรงเรียนจะทำอะไรก็ตาม สมาคมต้องรู้
ครับ
เครือข่ายผู้ปกครองต้องทราบนะคะและเราก็จะเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันไป
อ๋อ ครับ
ทุกครั้งที่มีการประชุมผู้ปกครอง เราจะประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง
ครับ
นะคะ ก็จะเรียนให้ผู้ปกครองทราบว่าความสำเร็จของโรงเรียนคงลำพังโรงเรียนฝ่ายเดียวไม่ได้
ครับ
ความสำเร็จของบุตรหลานของของท่าน หรือนักเรียนของเราเนี่ยอยู่ที่โรงเรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ผู้ปกครองนะคะ แล้วเราก็โชคดีมากๆที่ท่านผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยให้ความไว้วางใจโรงเรียน แล้วก็ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
ไม่ว่าโรงเรียนจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จะปัญหาใหญ่หรือปัญหาเล็ก เมื่อเราหันหน้ามาคุยกันกับสมาคมหรือเครือข่าย เราก็สามารถแก้ปัญหาไปได้
แสดงว่าความเข้มแข็งเกิดขึ้นจากการทำงานต่อเนื่องที่มีการประสานงานกันแล้วก็สื่อสารซึ่งกันและกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดถึงเกิดสิ่งนี้นะฮะแล้วก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆด้วย ครับผมจริงๆฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆที่คงอยากให้เกิดเครือข่ายแบบนี้ขึ้นมากๆความสำคัญของเครือข่ายเนี่ยคงทำให้การทำงานอย่างที่ผู้อำนวยการและอีกสองท่านเล่าให้ฟังว่ามันดีขึ้นกับและดีขึ้นกับเด็กด้วยนะฮะคำถามสุดท้ายก็คือว่าจะทำอย่างไรให้เครือข่ายผู้ปกครองเนี่ยเข้มแข็งมีอะไรแนะนำบ้างครับ
เออเริ่มต้นจากการเป็นเครือข่ายผู้ปกครองเนี่ยนะคะต้องต้องชี้ให้ผู้ปกครองเห็นก่อนว่าโรงเรียนเนี่ยเปิดใจรับผู้ปกครองเข้ามาเข้ามาเพื่อจะมาช่วยสนับสนุนโรงเรียน
ครับ
แล้วทางผู้ปกครองเองก็จะต้องเอ่อเหมือนกับว่าคนที่มีจิตอาสานะคะเข้ามาเพื่อจะมาร่วมงานอันนี้ เพราะว่าเครือข่ายผู้ปกครองนี่ไม่มีเงินเดือนเหมือนกับกรรมการสมาคมเนี่ยเราไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไร
ครับ
แต่ว่าทุกคนก็ทำงานภารกิจของตัวเองอยู่ต้องเสียสละเวลาเสียสละหลายๆอย่างมาช่วยกัน
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือเราทำอีกอย่างหนึ่งเราต้องบอกกับเครือข่ายทุกคนว่าที่เราทำทุกวันนี้เป็นอานิสงส์ให้ลูกเรานะ
ครับ
เราเป็นจิตอาสาทำให้ลูกรู้ว่าเราเสียสละเพื่อส่วนรวมได้ แล้วลูกๆเราก็เห็นเราเป็นแบบอย่าง แล้วลูกก็จะได้เรียนรู้วิธีนี้ค่ะเหมือนกับที่ทางโรงเรียนมีจิตอาสาที่จะให้นักเรียนอ่ะหนึ่งหนึ่งเทอมเนี่ยต้องไปทำโครงการโครงการหนึ่งช่วยทั้งในโรงเรียนทั้งนอกโรงเรียน
อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วโครงการนั้นพ่อแม่ก็มีส่วนมาช่วยสนับสนุนด้วย เด็กๆก็จะมามาปรึกษากับพ่อแม่ว่าจะทำอย่างเงี้ยนะพ่อแม่จะช่วยสนับสนุนยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
ถ้าโรงเรียนอื่นๆสนใจที่จะทำเครือข่ายผู้ปกครองให้เข้มแข็งเนี่ยนะคะก็ ต้องต้องเรียนว่าแต่ละโรงเรียนนี้ก็จะต่างกันตรงที่ท่านผู้บริหารนะคะแต่ละท่านที่เปิดใจให้เครือข่ายผู้ปกครองเข้ามามีส่วนเท่าไหร่นะคะ
ครับ อืม มากแค่ไหนนะฮะ
ค่ะเริ่มจากโรงเรียนเปิดใจแล้วผู้ปกครองก็คุยกันว่าคนไหนจะเข้ามารับอาสามาช่วยกัน
ครับ อืม
แล้วเราก็ก้าวไปด้วยกันค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการขอบคุณท่านนายกสมาคมผู้ปกครองและครูและประธานเครือข่ายผู้ปกครองนะครับขอบคุณมากครับ และเดี๋ยวผมจะไปดูที่ห้องของการอบรม Social Network ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
YouTube เป็นอันดับสามนะครับของโลก ที่คนใช้งานมากที่สุดเป็นอันดับสาม มีคนใช้งานประมาณ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสามร้อยหกสิบกว่าล้านครั้งต่อวัน Facebook มาอันดับสองครับ Facebook ซึ่งเป็นสังคมออนไลน์ที่ เรียกว่าโด่งดังมาก ดังยังไงเดี๋ยวท่านจะได้รู้จักนะครับ มีคนใช้งาน ห้าร้อยห้าสิบ ล้านเพจวิว เนี่ยเนี่ยเนี่ยราคามันเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสอง พันล้าน เหรียญนี่ Google Google เห็นไหมครับมีคนใช้งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเพจวิวต่อวัน ราคาปัจจุบันนี้ของ Google ซึ่งหน้าแรกเวลาท่านเข้าไปแล้วท่านจะเห็นได้ว่ามันไม่มีอะไรเลย ราคาเขาปัจจุบันนี้ถ้าเขาจะขายนี่ได้ประมาณ สองจุดสี่ พันล้านเหรียญ ยี่สิบสี่คูณสาม เจ็ดสิบสอง เจ็ด เจ็ดหมื่นสองพันล้านบาท
ช่วงนี้เป็นช่วงก็พักเปลี่ยนห้องครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็ออกไปหาเครื่องดื่มรับประทานกันสักเล็กน้อยแล้วก็เราก็ดึงตัวพระเอกของงานนี้ครับคุณครูภูนศักดิ์สักกะทัตยกุลมาพูดคุยกันครับสวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับผม
เห็นวันนี้คึกคักมากนะฮะสอนอะไรบ้างครับแบ่งออกเป็นทั้งสามห้องที่สอนอะไรพ่อแม่ผู้ปกครองบ้างครับ
ก็คือวันนี้เราจะมีเนื้อหาที่สำคัญก็คือเรื่องของ Social Network
ครับ
ซึ่งเราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งต่อเด็กนักเรียนของเรา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากที่ว่า เราจะสอนให้ความรู้เด็กของเราแล้วเนี่ยสิ่งบุคคลที่มีความสำคัญก็คือทางผู้ปกครอง
ครับ
นะครับเพื่อจะให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเข้าใจในเรื่องราวของ Social Network ซึ่ง Social Network ที่ในปัจจุบันนี้เด็กเล่นกันอย่างชนิดถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือไม่ลืมหูลืมตาไม่หลับไม่นอนกันเลย
อืม คือ อ่า หรือเอาเป็นเอาตาย
เอาเป็นเอาตายเลยครับ
<laughs> อะไรเงี้ยนะเออ
อันดับหนึ่งก็คือที่เราใช้กันก็คือเรื่องของ Google
ครับ
Google เนี่ยใช้ได้หลายอย่างนะครับว่ามันใช้อะไรได้บ้าง
ครับ อ่า
ซึ่งตัวนี้ความจริงแล้วมันเป็นภาพบวกถ้าพูดถึง Google นี่ภาพบวกนะครับแต่พออันดับสองที่ต่อมาที่ใช้กันมากที่สุดในโลกก็คือตัวของ
ครับ ครับ
Facebook
ครับ
Facebook นี่เป็น Social Network ที่เรียกว่ามาแรงมากๆแล้วอันดับสามที่ตามมาติดๆตอนนี้ก็คือ
อืม
YouTube
ครับ
YouTube ก็คือการเข้าไปชมภาพยนตร์ออนไลน์ทั้งหมด
อืมฮะ
นะครับผม
ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครองควรจะต้องรู้เรื่องเหล่านี้เนี่ยเพื่อจะคุยกับลูกรู้เรื่องสื่อสารกันได้เอ้ยลูกดูอะไรอยู่ไอ้นี่ทำอะไรแบบนั้นเท่านั้นไหมหรือพ่อแม่เข้าไปแล้วพ่อแม่อาจจะกลายเป็นคนที่ไปเล่น Facebook เลยมาค้นหาข้อมูลจาก Google หรือว่าดูอะไรจาก YouTube ต้องแบบนั้นนะฮะ
คือจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยนะครับเราไม่ต้องการให้ผู้ปกครองที่ว่าเข้าไปใช้ YouTube เข้าไปใช้ Facebook เพื่อจะทำกิจกรรมอะไรเองเลยเพราะว่าถ้าถึงขั้นนั้นเนี่ยแสดงว่าท่านผู้ปกครองเนี่ยมีความรู้แล้วเป็นแล้ว
ครับ เป็นละเก่งละอ่า
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่ลูกสาวของท่านนั่งเล่น Social Network เหล่านี้อยู่
ครับ ครับ
ทำอย่างไรผู้ปกครองจะไปนั่งข้างๆแล้ว
อืม
บุตรสาวของท่านบอกหมดเลยว่าทำอะไรอยู่
อ๋อตรงนี้สำคัญกว่า
ประการสำคัญอยู่ตรงนี้ซึ่งผมว่าเด็กเขาเล่น Facebook เด็กเขาเล่น Social Network ทั้งหลายอยู่ที่บ้าน
ครับ
ดีกว่าที่จะ
อืม
ให้เขาออกจากนอกบ้านแล้วไปเล่นที่ไหนก็ไม่ทราบ
โอ้โหจริงด้วยแล้วออกจากนอกบ้านอาจจะไม่ได้ไปเล่นอะไร Social Network ไปทำอะไรเราก็ไม่รู้คุมไม่ได้
ใช่ครับผม นั่นแหละครับอันตรายมากๆเลยครับ
ครับแล้วแล้วผลที่ผ่านมาเป็นไงฮะที่เราเคยจัดอบรมแบบนี้แล้วสิ่งที่เราต้องการอยากให้เกิดอันนี้ฮะคุณครูมันเกิดขึ้นจริงกับที่บ้านของลูกๆของเด็กนักเรียนไหม
สิ่งที่ตอบรับมาตั้งแต่ปีแรกเลย
ครับ ครับ
ลูกสาวบอกเลยครับพอมาเรียนกับผม
เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ
อาจารย์อาจารย์พูดอะไรกับแม่หนู
ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้น
ก็คือ สามชั่วโมงเนี่ยพูดอะไรบอกเอ้ามีอะไรเหรอ
อืม
ก็คือว่าหนูเนี่ยขอแม่ติดอินเทอร์เน็ตมาสามปี
สามปีแม่ไม่ยอม
แม่ไม่ให้ไม่ยอม
ครับ
อาจารย์พูดอะไรกับแม่หนูสามชั่วโมงพอกลับไปถึงบ้านบอกลูกติดเลย
ครับ โอ้โห มี high speed เท่าไหร่สูงสุดเอาเท่านั้นเลยลูกอะไรอย่างนี้เลยไหม
ก็คือผมก็บอกนักเรียนว่าถ้าหากว่าเธอเข้าใจว่าสิ่งที่เธอขอเนี่ย ไปอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเออเราขอเพื่ออะไร
ครับ อืม
คุณแม่น่ะเข้าใจคุณพ่อเข้าใจลูกเสมอเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอธิบายที่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก่อเกิดประโยชน์ให้กับตัวเราอย่างไร
อื ม ครับ
คุณพ่อคุณแม่เข้าใจปั๊บเนี่ยท่านก็ให้อยู่แล้ว
โอ้ช่องว่างหายเลยนะฮะ
ช่องว่างก็จะหายลง
สื่อสารเข้าใจกันรู้เรื่องยิ่ง
คือผมว่านะตรงเนี้ยมันมันลดลดในสิ่งที่ว่าพ่อแม่ที่อายุมาก
ครับ
กับลูกที่อายุน้อยช่องว่างที่มันห่างกันขึ้นจากเดิมที่ว่าเวลาพูดแล้ว ยิ่งพูดยิ่งไม่เข้าใจ
ครับ
ยิ่งพูดยิ่งไม่รู้เรื่อง
บางทียิ่งพูดยิ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆนะยิ่งห่างห่างห่างออกไป
ยิ่งห่างไปแล้วตอนนี้ก็คือเขาก็เขามีเพื่อนของเขาอยู่ใน ในนั้นแล้วอ่ะ
ครับ
ในในสังคมของเขาแล้ว
ครับ
คือประเด็นสำคัญเลยเนี่ยผมบอกได้จริงๆว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องบอกทุกคนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าทำไมเด็กเนี่ย เขาถึงต้องไปเล่น Social Network
ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่า
อืม
ฝ่าเด็กที่เขาจะทำความดีให้ครูยกย่องชมเชยกวาดบ้านถูบ้านทับตาย
ครับ
พ่อแม่ไม่ได้ชม
อืม
แต่เขาเข้าไปใน Facebook เนี่ยนะครับเขาถ่ายรูปสักรูปหนึ่งเอา
ครับ ฮะ
Photoshop ดูดสิวดูดหน้าให้สวยงามทำหน้าเด้ง
อ่า ครับ
เอาขึ้นชั่วโมงเดียวนะมีคนชมเขาเป็นพันเลยครับ
อ๋อมันสำคัญตรงนี้
มันสำคัญตรงนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นอีกโลกหนึ่ง
อืม ครับ
ที่ผู้ใหญ่ต้องเข้าใจเด็ก
อืม
สมัยผมเนี่ยโทรทัศน์เข้ามาจะดูทีเนี่ยดูไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งมอมเมา
ครับ อ๋อในตอนนั้น
ตอนเริ่มแรกนี่มีโทรทัศน์นี่ดูโทรทัศน์ไม่ได้เลยนะครับเป็นสิ่งมอมเมาเพราะฉะนั้นปัจจุบันพอมีอินเทอร์เน็ตปั๊บ
อื ม ครับ ครับ ครับ
ผู้ใหญ่มักจะบอกว่ามันเป็นสิ่งมอมเมา
มันก็เหมือนโทรทัศน์ในตอนนั้นที่คุณครูกำลังจะบอกเป็นสิ่งใหม่เข้ามาแล้วดึงเวลาของเราไปทำให้อะไรต่างๆก็ว่ากันไป
ใช่ครับ อ่า Social Network มันเป็นออกในแนวสีเทาถึงสีดำ
ครับ อืม
สำหรับผู้ใหญ่ที่มองเด็ก
ครับ
และมันก็เป็นความจริงด้วยไม่ใช่ไม่จริงนะครับ
ครับ เพราะว่ามันมีสองด้าน
ใช่
ฮะ
แต่อย่างผมเนี่ยผมใช้กระบวนการที่ว่าในเมื่อเด็กต้องเล่น
อืม
ในเมื่อเด็กต้องใช้
ครับ
เด็กยังไงเราห้ามเขาก็ใช้เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่เอา
อืม
Social Network เนี่ยลงมาสู่ในกระบวนการสอนในห้องเรียนล่ะ
อืมครับ
ซึ่งผมใช้อยู่ตรงเนี้ยพอเราใช้อยู่ปั๊บเด็กก็
ครับ
happy มีความสุข
อืมครับ
ครูก็มีความสุขการเรียนการสอนก็ประสบความสำเร็จ
ครับ แทนที่จะไปห้ามหรือหลบๆซ่อนๆก็เปิดกันเลยแล้วก็ให้อยู่ในการที่เราควบคุมดูแลมันได้
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับผมครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อเป็นแบบนี้ถามนิดนึงครับพอตั้งใจจะสอนแบบนี้เอ๊ะการสอนนักเรียนที่ครูสอนอยู่กลับมาสอนพ่อแม่เนี่ยต่างกันไหมวิธีการจะสอนวิธีการจะค่อยๆทำความเข้าใจไหมหรือต้องวิธีไหนฮะ
สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าผู้ปกครองเนี่ยที่มาทั้งหมดเนี่ย ต่างกันทั้งฐานะ
อืม
ต่างกันทั้งความรู้
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าเราทำอย่างไรที่เราจะสื่อสาร พูดอย่างภาษาชาวบ้าน
ครับ
ไม่ต้องพูดภาษานักวิชาการ
อื ม
พูดที่ว่า ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆ
ครับ
เอาไปปฏิบัติได้เลย
คือทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่มาวันนี้รู้เรื่องหมด
รู้เรื่องหมดครับ
ที่เราพูดไปความแตกต่างอาจจะมีแต่ไม่เป็นไรพูดให้รู้เรื่อง
ไม่เป็นไร
ครับถ้าอย่างนั้นรบกวนเวลาแค่นี้ขอบคุณครูนะครับ
ครับผมครับ
แล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่มเรียนผมจะลองไปแอบดูด้วยว่าเขาสอนอะไรยังไงกันนะครับรวมถึงคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยครับ
การตัดสินใจให้เข้าร่วมอบรมครั้งนี้นะคะก็คือว่า เออพอดีต้องการอยากจะเจอเพื่อนๆพี่ๆอะค่ะของผู้ปกเครือข่ายผู้ปกครองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะมา เอ่อเพิ่มความรู้เกี่ยวกับว่าเอ่อเราจะรู้จักกับลูกได้ยังไงแล้วก็เห็นลูกเล่นคอมบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
คุณครูสอนวันนี้ก็ได้ประโยชน์มากครับเพราะว่าได้ สามารถจะ ไปสมัคร เข้าอีเมล แล้วก็เข้า Facebook ได้ ก็ทำให้เรามีความรู้ทางเอ่อเกี่ยวกับรายละเอียด ในการใช้ Google ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกครับ
คือเราก็อายุมากแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย แล้วก็เห็นหลานเนี่ยเล่นคอมอยู่ตลอดเนี่ย เราก็อยากจะรู้ว่าเขาเล่นอะไรบ้างยังไงบ้าง เพราะเราก็ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ ก็เลยพอดีทางโรงเรียนนี่ เปิด คอร์สเนี้ยนะคะก็เลยสมัครมาด้วยคือสนใจด้วย อยากจะรู้เรื่องว่าเออมันเข้าเน็ตยังไงเข้า เปิดเว็บไซต์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือลูกจะเข้า Facebook เป็นเข้าไปดูหนังดูละครเล่นเอ็มเล่นอะไรได้หมดแต่เราเข้าไม่ได้ไม่เป็นเลยเราก็อยากจะเข้าไปดูว่าลูกเข้าไปตรงไหนก่อนแล้วเราอยากจะกลับไปหาคือว่าลูกเข้าไปเฟซไหนเข้าไปเว็บไหนเพื่อที่อยากจะเข้าไปดูว่าลูกเข้าไปทำอะไรคืออยากจะเรียนรู้อย่างนี้
วันนี้เราได้เห็นโครงการที่ช่วยลดช่องว่างระหว่างรุ่นครับพ่อแม่ผู้ปกครองและลูกๆให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นรวมถึงความสำคัญของเครือข่ายที่แน่นแฟ้นก็เป็นการลดช่องว่างระหว่างโรงเรียนและครูกับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยครับสิ่งนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยครับและคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วยเวลาของ Teachers Network หมดแล้วครับถ้าอยากจะชมรายการย้อนหลังหรือว่าชมตอนอื่นๆก็ชมได้ครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี ดาวน์โหลดมาชมกันได้หรือทางสถานีโทรทัศน์ครูครับดาวเทียมไทยคมห้าช่อง สามสิบหก เค ยู Band ครับวันนี้ผมชัยวัฒน์อนุตระกูลชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ